สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้อยพามาดูต้นเจแปนีเมเปิลที่น้อยหว่านเมล็ดตอนช่วงหน้าหนาว ไปพากันไปเก็บเมล็ดมาจากต้นแม่เขาเนาะในสวน สวนที่นี่มีเยอะค่ะ สวนสวนสาธารณะนั่นแหละ เราเก็บมาแล้วเราก็หว่านเข้าไปแล้วก็ลืมเขาไว้ ช่วงหน้าร้อนเขาก็ขึ้นมาให้ แต่น้อยว่าเมล็ดเขาน่ะ เหมือนกับมดชอบกินด้วย แล้วก็นกชอบกินด้วยน้อยว่า เหลือมีแค่นี้แหละน้อยไปเก็บตั้งเยอะนะ ขึ้นมาแค่นี้เองค่ะ จะให้ได้ผลดีนะ น้อยว่าต้องเอาอะไรคลุมไว้ ต้นเจแปนีเมเปิลเขาเมล็ดเขานี้ต้องต้องเจอความเย็นก่อนค่ะ ถึงจะแตกตัว แล้วก็จะงอกให้เรา ถ้าถ้าเขาไม่มีหิมะหรือไม่มีอากาศเย็นๆนะ เขาก็จะไม่ขึ้นให้นะ คนส่วนมากบางทีเขาก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นสักสามเดือนก่อน แล้วค่อยเอาออกตอนช่วงหน้าร้อน เขาก็จะแตกแล้วก็งอกให้เรา น้อยว่าเขาสวยนะ ในร้านนี้ก็เราสามารถหาซื้อได้ต้นละร้อยสองร้อยค่ะ แต่อันนี้ถ้าทาง สีสีนี้น้อยชอบมากเลยสีแดง แต่เขาโตช้ามากเลยเพื่อน ปีกว่าๆแล้วยังได้แค่นี้เอง อากาศวันนี้ดีมากเลยเพื่อน ต้นไม้น้อยยังน้อยยังคลุมต้นไม้น้อยอยู่นะ ยังคลุมอยู่เลย ยังคลุมยังคลุมต้นไม้อยู่ เพราะว่า อยากให้เขาโตไวๆ ส่วนต้นถั่วก็ก็ก็ไม่คุมแล้วล่ะต้นถั่ว เดี๋ยวก็คงไปได้ไปปลูกแล้วล่ะต้นถั่ว สี สีฟ้าตอนนี้ สีฟ้า Forget me not จะไปแล้วล่ะ Forget me not ต้นไม้น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ